พวกนี้เพิ่งเอาขึ้นมาตอนเช้านี้
ใช่ใช่ นี้ขังได้วันต่อวัน
อ๋อ
พอวันที่สองเริ่มตายแล้ว อยู่ในบ่อนี่ได้แค่ถึงเย็นแค่นั้นนะครับ
เออ
แล้วก็ตายก็ตาย อุณหภูมิน้ำ ออกซิเจนน้ำนี้พอ
มันไม่เหมือนที่เขาอยู่เออ
ไม่เหมือนธรรมชาติเขาครับ ขนาดเอาไปไว้ในกระชังยังไม่รอดเลย
อ๋อ
กระชังต้องเอาขึ้นมา
เดินลงไปนี่ตามริมหาดยังมี
ข้างในเป็นที่ถ่ายรูปเป็นโขดหินร่มไม้ข้างในถ่ายรูปสวยจ้ะ
อ๋อ
อ๋อ
ฝั่งนี้มันร้อนมันไม่มีร่มไม้เลย ข้างในมันมีร่มเตียงมีอะไรให้เช่า มีที่นั่ง
ประเภทหอยนี่ไม่มีเลยเหรอคะ อยู่ที่ตลาดลับ
หอยจะเป็นมีแต่หอยจอบมั้งเป็นหอยจอบอ่ะ
อืม
ถ้าเกิดเป็นหอยแมงภู่หอยแครงไม่มีครับ จะมีก็มี น่าจะมีปูหรือเปล่าวันนี้ไม่แน่ใจ
เออ โอเค
หรือไม่ได้เก็บกันก็ไม่รู้ไม่เห็นเลย ไม่น่าเก็บกันมั้ง 50 บาทครับแต่ทีนี้3ตัว200จ้ะ แถวนี้มีหอยเขาก็น่าจะนึ่งไง เผาไม่ได้
ส่วนมากจะเป็นฟาร์มใช่ไหม
เป็นปลาหมึกแล้วก็ปูแล้วก็กุ้งกุ้งนี่ก็จะเป็นตามฤดูกาล
อ๋อ
แต่ปูกับหมึกจะมีตลอดทั้งปี แล้วก็ ปลาก็จะตกได้ ก็จะเป็นปลาดิบปลาสด แล้วแต่ว่าเราจะตกปลาอะไรได้
เออ
ทำได้ซาซิมิไง เพราะว่าเขาไม่ให้ปรุงแต่งอาหารไม่ให้ก่อไฟ
อ๋อ
มันเป็นชายหาดไงพี่เป็นพื้นที่สาธารณะ
ถ้าจะทำนึ่งทำไมต้อง
นึ่งได้ครับนึ่งได้อย่างเดียว
อ๋อนึ่งได้
นึ่งเขาก็จะไปนึ่งอยู่ตรงนู้นตรงรถซาเล้งอ่ะ ไม่ให้นึ่งตรงนี้
อ๋อ
กฎระเบียบเขาออกมาจากเมือง